นี่บอกพี่ นี่หัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาหัวโอ
มันโอ้อันใดก็ดีงามหมดเลยเนาะ
้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้ยหัวให้หัวให้หัวให้
มา เอาหัวนี่
นี่เอาหัวนี่เอาหัวนี่
จะเอาไปกินบ้านนะ
เอาละ จะลงมือแล้วค่ะ อึ๊บโอ้ยโอ้ยนี่
ปลาโท ถึงเก้าถึงหากมาหมดเลยหัวใหญ่ขนาดนะเจ้า
เอามาหมดเลย โอ้พอแล้ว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 
เจ้าสำหรับที่นี่ก็เป็นสวนของ คุณต๋อยเนาะนิคมวงใหญ่ซึ่งชื่อว่าสวนมีสุขอยู่ที่บ้านสถาน ภูซางเจียงคำนะเจ้าจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งจุดของ สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ นักวิ่งในโครงการ เที่ยวไปวิ่งไป Like a Local นะเจ้าเป็นหนึ่งจุดที่ว่านักท่องเที่ยวและนักวิ่งมาพักและจะได้พบกับความประทับใจของสวนมีสุขสวนแห่งนี้เป็นสวน
เพื่อสุขภาพ
ป ลอดสาร
จ้าปลอดสาร
นะเจ้าเป็นสวนปลอดสารซึ่ง ตัวอย่างที่เห็นณวันนี้สดๆเลยที่เรามาดูกันก็คือกะหล่ำปลอดสารนะเจ้าหวานกรอบอร่อย เจ้า แล้วก็ จุดนี้พอนักท่องเที่ยวแล้วก็นักวิ่งมาเนี่ยจะได้ชิมนะเจ้าสลัดผัก เมนูน้ำผักต่างๆที่ดีต่อสุขภาพโดยตีว่าเจ้าของสวนเนี่ยเปิ่นเตรียมการไว้เป็นอย่างดีเพื่อความสุขภาพและความประทับใจของทุกๆท่านก็คือ เมนูที่ท่านไม่เคยชิมที่ไหนเราจะมาชิมที่นี่ผักสดๆแล้วก็ร่วมทำเนาะร่วมชิมนะเจ้าณสวนมีสุขนี่ได้เลยเจ้า
วันนี้เรามาเยี่ยมสวนผักมีสุขของนายนิคมวงใหญ่หรือต๋อย ณ ที่บ้านสถาน2ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 144 หมู่ที่ 1 ตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ต๋อยและภริยา นางชลินีวงใหญ่ มีบุตรกัน1คนกำลังเรียนอยู่ป.6 ครอบครัวนี้ดำเนินชีวิตตามแนวพอเพียง ใจประโยชน์จากทุกตารางเมตรในพื้นที่เกิดประโยชน์ต่อการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว พออยู่พอกินแล้วก็มีความสุขในครอบครัว
สำหรับโครงการเที่ยวไปวิ่งไป Like a Local ของ เชียงคำภูซางในหนนี้นะเจ้าเป็นครั้งแรกของ เรียกว่าประเทศไทยก็เลยก็ว่าได้นะเจ้าเพราะว่าได้รับการส่งเสริมจากบริษัทเอกชนก็คือไทยรันนะเจ้าและบริษัททัวร์เวเคลิสตาและก็ส่วน กลุ่มพันธมิตรส่งเสริมอีกมากมายนะเจ้า ตีมาตีไปก็คือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองท่องเที่ยวอย่างไรไปอย่างสุขใจและมีสุขภาพที่ดีเจ้า
วันนี้อำเภอภูซางได้ประชุมเตรียมพร้อมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว วิ่งไปเที่ยวไป Like a Local ณ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอภูซางเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2562 อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาขอเชิญสมัครร่วมกิจกรรมเที่ยวไปวิ่งไป Like a Local เป็นการวิ่งตีบ่เน้นการทำเวลา แต่จะเน้นการใช้เวลาให้เกิดคุณค่ามากที่สุด เขาจะมีเวลามากมายให้กับนักวิ่งได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และเรื่องราวดีๆของชุมชนตลอดเส้นทาง เขาจะวิ่งไปตัวกันในเส้นทางบ้านเรือนของคนในชุมชน ผ่านทุ่งนาป่าเขาที่ชาวบ้านใช้เป็นสถานที่ในการประกอบอาชีพ การทำมาหากินเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญของท้องถิ่นเป็นแหล่งประวัติศาสตร์และก็แหล่งโบราณคดีโดยในแต่ละจุดที่วิ่งผ่านจะมีปราชญ์ชาวบ้านและก็คนในท้องถิ่น ทั้งเด็กๆและเยาวชนให้คำแนะนำสถานที่บอกเล่าประวัติและความเป็นมา และความสำคัญต่อชีวิตวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น นอกจากนั้นนักวิ่งก็จะมีจุดแวะพักตามรายทางซึ่งก็สามารถร่วมทำกิจกรรมกับชาวบ้านดังตัวอย่างการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ของต๋อยตินี่แห่งตัว
ครับนี่ก็ ผมนิคมวงใหญ่นะครับเนาะเป็นเจ้าของสวนมีสุขครับผมสวนมีสุขนี่ก็เริ่มทำมา 4-5 ปีนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ก็ เพราะว่าเขาหลักการของเขาคืออยากจะทำผักพืชผักที่ปลอดภัยสู่ชุมชนของเขาเนี่ยครับก็เลยเริ่มมาจุดตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็ได้5 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวแล้วก็ เป็นเกษตรกรที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มักจะมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอนะครับ ของผมนี่ก็จะอยู่บ้านสถาน2 หมู่ 1นะครับเนาะอำเภอภูซางครับผมตำบลภูซาง แล้วก็ ทุกวันนี้ก็จะมีพืชผัก อยู่ในสวนนี่ก็จะมีอยู่ตลอดปีครับแต่จะเป็นตามฤดูกาลนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นพืชผัก ถ้าช่วงฤดูร้อนก็อาจจะเป็น ถั่วฝักยาวเป็นมะเขือยาวเป็นมะเขือเจ้าพระยาไปตามฤดูครับเพราะว่า เพื่อที่ว่าเขาจะต้องได้ใจสารเคมี ที่จะมาฆ่าแมลงอย่างต่างๆครับส่วนมากผมก็จะใช้วิธีมัก ปุ๋ยมัก ยาไล่แมลงมักเป็นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างพวกนี้ไว้ใจเองครับเพื่อจะลดปริมาณเคมีที่เพิ่นใจกันอยู่ตลอด เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มที่จะเข้าตีเข้าตังก็คือตอนนี้ผมส่งขอมาตรฐาน GAP อยู่ครับอยู่ระหว่างการขอถ้าได้มาตรฐานแล้วก็คงจะมีผลิตภัณฑ์ ส่งขายตามตลาดที่ สูงขึ้นแหมน้อยนะครับแต่ช่วงนี้ก็คือตลาดของผมคืออยู่เชียงคำภูซางแล้วก็ เป็น ส่งโรงพยาบาลเชียงคำด้วยครับเป็นพืชผักปลอดสารพิษครับผม ครับพื้นที่ของผมที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่3 ไร่ครับ68 ตารางวาครับรวมทั้งพื้นที่บ้านด้วยนะผมทำเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะเพราะว่าจะแบ่งสัดส่วนที่อยู่อาศัยพื้นที่ ไม้ผลพ่องเป็นพื้นที่น้ำ แบ่งตามส่วนนะครับแต่ว่าของมันรีแลกซ์ได้นะครับเนาะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพของผมพื้นที่น้อยผมก็จะจัดแต่ละโซนน้อยๆแต่ว่าพยายามใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ แล้วก็ในบ้านผมนี่กิจกรรมของผมแต่ละปีก็ เรื่องจะมีการมักปุ๋ยมักอย่างจะทำอยู่ตลอดครับแต่ว่าพืชผักก็จะตามฤดูอย่างผมว่าเนาะถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะเป็นพวกพืชผักอายุสั้น เช่นว่าผัก กวางตุ้งผักกะหล่ำปีกะหล่ำดอก ผักกาดขาวปีแล้วก็มีผักเขียวปี แล้วก็ถ้าเป็นช่วงอื่นก็ตามฤดูกาลช่วงหน้าร้อนหน้าอย่าง แต่ตามคะน้าผมก็จะปลูกพวก ฝรั่งกิมจูไว้เพื่อเอากินในครอบครัวแล้วก็เวลา นักท่องเที่ยวอย่างมาเปิ่นอยากกินผลไม้สดๆก็จะได้กินแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าผมจะใช้วิธีหมักปุ๋ยใส่เอง ผิวภายนอกบางงามแต่ตั้งไหนอร่อยครับครับ ก็หลังจากที่ ผมไปใช้ชีวิตแบบ วัยรุ่นเนาะคือออกไปทำการทำงานตามต่างจังหวัดตามกรุงเทพกรุงไทยก็คือผมเป็นคนชอบจดนิสัยดีของผมอยู่อย่างคือชอบจดพอจดปุ๊บมันจะหู้รายรับรายจ่ายของตัวเก่าเลย ว่าเฮาอยู่ในกรุงอ่ะ กว่าจะได้เงินเดือนมาเฮาจ่ายหมดไปก่อนละกว่าจะได้รับเงินเดือนก็มาคิดกันว่าเนี่ยจะได้ถึงจะอยู่แบบยั่งยืนมันต้องเป็นลูกน้องเปิ้น ก็เลยกลับมาบ้านก็มาทำเป็นการเกษตรเนี่ยครับเพราะเคยทำตั้งแต่น้อยแต่ว่าเฮา ขาดทุนทรัพย์ขาดพื้นที่แล้วก็กล้าขายเล็กๆน้อยๆก็ในที่สุดก็ได้มีพื้นที่ของตัวเก่าคือ3 ไร่ 68 ตารางวาเนี่ยครับ แล้วบัดเดี๋ยวนี้เขาบริหารจัดการที่ปุ๊บ คือครอบครัวเขาอยู่ได้แบบ สบายๆคือถึงจะบ่ร่ำบ่รวยก็คือมีหนี้สินนิดหน่อยแต่ก็ยังยิ้มได้อยู่ครับเพราะว่าเขามีความสามารถที่จะชดใช้หนี้ได้ตามระยะที่เขาวางแผนไว้หมด บัดเดี๋ยวนี้ก็ ในเปื้อนแล้วก็คนในหมู่บ้านบางคนก็ เห็นเขาเนี่ยจีพอจะอยู่ได้เปิ้นก็ เปลี่ยนทัศนคติจากที่ปลูกพืชเชิงเดียวอย่างเช่นข้าวโพดอย่างนี้ประเดี๋ยวนี้เปิ้นก็เริ่มมาเนี่ยอย่างเขาหลายเจ้าหลายคนแล้วครับ ก็เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือหนึ่งเขาได้อยู่กับครอบครัว สอง พ่อแม่อย่างนี้เขามีเวลาที่จะไปดูแลเปิ้นแล้วก็แหมย่างคือมันจะเป็นงานในครอบครัวนะครับ เขาทำเขาให้ป่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องมาทำช่วยก็ต่างคนต่างมีรายได้ก็ต่างอยู่กันได้นะครับเป็นประโยชน์สูงสุดคือจะทำให้เขาไม่ต้องดิ้นรนไปทำงานใช้ชีวิตในกรุงแห่งเหมือนแต่ก่อนนะครับ
เจ้าแล้วก็แฮมตี้นะคะที่เขาจะไปทำกิจกรรมไปวิ่งไปนะเจ้าก็คือเป็นตีบ้านแม่แสงดานะคะก็เป็นกิจกรรมของไทยลื้อนะเจ้าที่ท่านก็จะเป็นขอจะเป็นการดินเนอร์นะคะอาหารเย็นนะเจ้าก็จะมีกินขันโตกนะคะอาหารขันโตกก็คืออย่างเช่นก็มี จิ้นซัมพริกนะเจ้าแองแทะนะเจ้าป่าปิ้งอบนะเจ้าแล้วก็ห่อนึ่งไก่นะคะแล้วก็แกงฮังเลนะเจ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่เขาจัดโต๊ะกันเป็นปกตินะคะเป็นอาหารขึ้นโต๊ะนะเจ้า
คือหัว 15
อ๋อหัว 15ถ้าเปิด
15หรือ20แล้วแต่ขนาดมัน ถ้าตัดไปแล้วเขาก็ใบเนี่ยเขาก็มาเป็นอาหารป่าต่อ
อ๋อ มันก็ได้หลายๆอย่างเนาะ
ผักทุกอย่างนี่เขาเป็นอาหารป่าได้เพราะป่าพวกนี้เป็นป่ากินพืช
บ่ได้วางเลยมันนะ
เขาก็จะ ไม่ได้ควางครับเพราะว่ามันจะประหยัดต้นทุนเขาไปแหม
แล้วก็ในมันปิ้นปลา
อันนี้มีปลาตะเพียนครับอีซกนนแจน
ปลาทอง
มีปลาเพ่หรือว่าคนไทยว่าปลากายเนาะ
ปลากาย
ปลากาปลาดำ ปลาดำ ตัวนั้นจะเป็นปลาลาบอย่างอร่อยเลยแหละ
แมลงนี่เขาลาบบ่
โอ้ได้กัดแต่ต้องลุงงุ้มเองนะ <laughs> ถามว่าใดอัน ถามว่าใดเป็นปลาเพ่นี่ต้องปั๊บมันกำกันนะ ไหมมันกำนะ
นี่ลาบปลาลาบปลา ยองเลย
สุดยอดเลยแหละเนี่ยมันจะออกมากินจะดีละ บึดเดียว ก็ถ้าไผ่มีโอกาสได้มาตังภูซางก็ขอเชิญแวะแอวได้นะครับผม มาซื้อมาหาขอมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มารับ บรรยากาศธรรมชาติ ตอนนี้ก็จะเริ่มทำเป็นที่พักที่อย่างเพื่อที่ว่าหมู่พี่น้องที่อื่นตั้งไก่เปิ้นมาเปิ้นบ่มีที่พักก็จะมาพักข้างคืนก็ จะมีพักอยู่ครับผม
เฮาไปร่วมกันค้นหาและเสพเสน่ห์ของความงามตามธรรมชาติ ณ ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ ที่อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นของชาวไตลื้อ เพื่อช่วยกันสืบสานวิถีและอัตลักษณ์ของชุมชนของคนไทย ไปกับกิจกรรม เที่ยวไปวิ่งไป Like a Local ณ ตี้อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา